ผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมื้อนี้ข่อยสิมาเฮ็ด ฐานพญานาคเด้อ เดี๋ยวข่อยยกของกันเด้อ เดี๋ยวข่อยยกอิฐบล็อกเด้อ นะครับเด้อ นี่ไปซื้ออิฐบล็อกมานะครับผม ไปซื้ออิฐบล็อกมา กับปูน ปูนกาว ไปซื้ออิฐอันนี้เขาเรียกอิฐประสานนะ อิฐประสานมวลอิฐประสานได้อิฐประสาน อิฐประสาน นี่ นี่ อิฐประสานลายลีลาวดีนะดอกลีลาวดีเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะหาสีมาทา เนาะ อิฐประสานลายลีลาวดีนะครับผม ซื้อมาทั้งหมด66ก้อน เนาะ นี่ อันนี้มันไม่ต้องแบบ นะครับ นี่เห็นปะ คือ เดี๋ยวจะลองเอาไปวางเนาะ ลองไปวางฝั่งโน้นดู นี่จะเอาวางไว้ทางนี้ ไปวาง อันนี้ใหญ่แค่ไหน จะได้ไหม เราดูว่าจะได้ไหม นะ ลองดู ว่าจะได้ไหม นะครับเด้อ
ตามสบายค่ะตามสบาย ซิดเอ็ดยังซิด
ให้ยังก็ได้แม่ใหญ่แล้ว
ว้ายคือตอบผิดแล้ว อันเพื่อท่วมคือบ่เฮ้อเดี๋ยวนี้น่ะ
ฮะ
จักศูนย์บอก เมื่อมาลาวคลิปชิดเช่นนะสักคลิป
เอาตีแม่
ว้ายไม่ได้สักเถือลบไปหลายคลิปแล้วมื้อนี้
ลบไปหลายคลิปแล้ววะ
มาลบชี้ฮะไว้พระไม่ได้เอาคลิป
อ๋อไม่ใช้น้ำตกบ้านนี่
น้ำตกอยู่ในรถ
ป้ามานะคะ
นี่ถัง
งั้นกันส่วนนี้ยังเห็นน้ำตกใส่
ไม่อยู่ข้างในป่ะ ไป
ให้มันตัดคลิปอยู่บ่
เออมันตัดคิว
เดี๋ยวเลย จัก จะเราจังไปนะคำๆหน่อยๆเนาะเขาบ่ได้ปิดร้าน
คำๆค่อยไปก็ได้เดี๋ยวจะได้เอาเบอร์โทรมาผมจะได้ไลฟ์สดหมดแรง
เพราะว่า เขาไปเอาเบอร์โทร
แม่ส่องหัวแล้ว
ซ่องให้หรอบ่
มาไม่หนึ่ง
อันสบายนะ เพราะว่าลี่อามันทักมาเมื่อเช้าบ้าก็เลยตอบไปว่าให้ก็จะเบิ่งเฉพาะ ไอสถานที่กับของพักหั่นล่ะ เดี๋ยวอันนี้เฮาก็ช่วยกันเฮ็ดไป
สองคืนหมดได้ป่ะ
เมื่อดอก
70ป้าพี่ได้แม่
เออก็อีกก้อนหนึ่ง
อีกสองสั้น อีกสองสั้น พ่อบละอิดข่อยบัดนี้
พ่อหันละ ยังหลาย
ซื้อมา 60กว่าหนึ่งได้แม่
แล้วผ้าม่านคือบ่ซ้ำกัน
ซิดอยู่ตารางบ่เจ้า
ส่งไปคือผ้าม่านคือพ่อกัน
มา ตารางอะไรแม่ผมจะได้
แม่ยังขึ้นเทิง
เนี่ย
เสียงหัดเจือก็ป่านเผือ
เดี๋ยว เอาเพิ่นออกกัน เดี๋ยวสิย่างขาม บัดสิว่าย่างขามแท้บัดสิว่าเด้ นี่ สูงๆไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว ไปทางไหนดีวะ ไปทางผิดเลย ทางนี้หมุนกลับ เพราะว่า บ่ใหญ่ปานไหน
เขาไม่ได้เอาดอกไม้โชว์เหรอชิด
เอาดอกไม้โซ่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาปิดไงแม่
โอ้
ถ้าเอาดอกไม้โซ่จะสิติดจังไหน
นั่นละ
เดี๋ยวโซ่
เอาโซ่ขอบมันบอก
โซ่ขอบ โซ่ขอบโซ่ขอบ เดี๋ยวองค์พญานาคติดไง มามามา
มาก็ใส่แม่รถได้เดี๋ยวนี้นะโอ้ยแล้วมาซ้ำมาเอ็ดเวะ
อิฐอะไรทำไมสวยจัง
อิฐประสาน
อิดอะไรนะ
เดี๋ยวจะมา
อิฐประสาน
อิดประสาน
บอก
เออ ไล่ลีลาวดี
สมพ่อเนาะ
ไป เดี๋ยวเรามาช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือนะ
เรียงข้างหลังนะครับอันนี้ข้างหน้าพอละ เอาดอกไม้ออกได้ครับเด้อ
ชิดคือเอาออกมาสันมันพอดีบ่ลูกอันนั้นนะ
นี่ยังแม่
อันสองแถวนะมันพอดีกับภาพบ่ เอาไปแปะเบิ่งดูหันคือพอดีอยู่ดอกเบิ่ง
แต่จะอยู่ประมาณนี้เกินกลาง
แล้วขยับไปอีกข้างๆได้ไหมชิด
นะ
เอาดอกไม้ใส่อีกแถวนึงได้บ่ลูก
ว่าได้แม่
อันฟังภาษาปานหุ่นไหม
โอ้ฟังผมเขาใส่ดอกไม้อยู่แล้ว
โอ้ให้มันงามนะแม่
แต่จังว่าตรงนี้สิเอาไปใส่แท้
เออ
นี่ซื้อ
นั่นล่ะเอาดอกไม้ออกนะคะ
หมายความว่าถ้าไปแบบนั้นมันจะไม่งามต้องเอาไปใส่
แอชิดเจ้าเลี้ยง
เจ้าเลี้ยงยังไงของข่อย
เอาเจ้าเลี้ยง เจ้าเลี้ยง
โอ้ย
เอาเลี้ยงไปทีละอัน ข่อยยันเลี้ยงบ่เป็น ข่อยบ่เป็นศิลปะ เออนั่นนี่ให้เจ้าเลี้ยง เนาะไม่ใหญ่
อืม ไปซื้อไซส์มาอันนี้นะ
ไทยวัสดุ
โอ้ เห็นอยู่เห็นซิดไปอยู่ ให้เราเขาซิดตัดเอาทอดเราได้8 นาทีนะ
เอาบางกล้องเขาได้เนี่ย
ไม่บ้างสิ
เฮ็ดมาแม่ใหญ่เห็นเพิ่นทำอยู่คนเดียวงุกๆอยู่
โอ้ย มีทันเห็นแล้ว
ทันได้เฮ็ดเลย
บ่
ยังไม่เฮ็ดแล้วก็เอิ้นแม่มาซอยทันที
เห็น
แม่ว่าเราไปแล้ว
เห็นย่างผ่านมาเลย ห้วย เอิ้นใส่ทันทีเลย
ใส่ไม่บรรยะบรรยังเลย
เออ
ไม่เอิ้นค่อย
แล้วเอาอ่างมาซื้อบ่สิ
แม่น พ่อบ่ล่ะแม่ นี่แหละคือประเด็นมันคือสิบ่พอนี่แหละ
ก็เอาใส่เบิ้งนะเฮาก็
ข่อยยังไม่รู้เลยว่า
นี่นะอ่างเพิ่นนะ
กออ่างวะ
เอาหางนกยูงบ่มาสิ
แห้งว่าเป็นน้ำตก
ฮู้จักอยู่มันบุยๆ ก็น้ำตกก็มีได้ปลาบ่ลูก
บุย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 
มันก็ไปหมดแล้วเนาะ
นี่ อันนี้ก็ลงบ่
ลงครับ
ต้อง 5 โลบ่ ฟาดชื่อหันหลังให้สาปาน เออ แห้งแต่สาปาน ไม่พอเหรอชิด
หนึ่ง สอง สาม สี่
ไปซื้อไม้โลดเจ้า ไปเบิ่งผ้าห่มนำเขาก็ไปเอาอีก เฮ็ดได้มันบ่พอ
เออ อ่างนี้ก็สวย
ก็อ่างฝนตกคนนั้นละ
ว่า
เฮ็ดแต่มันพอมันก็สิพอแม่
ปิดลง ปิดลง
ปิดลง ปิดลงนะคะ ชิโร่ น้ำล้างมือก่อน ไปหาล้างมือก่อน
เด้
ไปครับปาน
ค่อยหลงบ้าน ค่อยนึกว่าเป็นบ้านพี่หมู
70
มาให้คุณเหน่งดูอันนี้ให้
ได้ยัง
ติดแดง ติดดาว ติดสละ
ติดนะบ่ติด
ว่าไรละติด
อ่ะ เดี๋ยวนี้มันติดไปทั่วนะ
เอ๊ะ ติดปลาล่ามไปเซ็ตแล้วเดี๋ยวนี้
ค่อยนะ ค่อยลบทิ้งจะบ่
ครับผม ข่อยได้แล้วเด้บาทนี่ เดี๋ยวสิติดพญานาคต่อเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเราเข้ามาดูพญานาคต่อนะครับผมเนาะ หดไปเบิดโลด เออ นั่นละ เดี๋ยวสิติดพญานาคต่อ อย่าอันนั้นแล้วน้ำซ้อบาสิสุดเสียได้หั่นน่ะ เว้ยหนัว
บอกว่าหดโลดเบิดโลด
เอาน้ำใส่อิหยังไว้ให้เกียงมันค่อยบ่ติดไหมครับ นี่ครับผม มั่งมีสีสุขต้องมาแล้วแหละครับ เจ้านาย เจ้านายต้องมาแล้วแหละครับ ต้องมาแล้วแหละนะ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูพญานาคกันอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ สวัสดีครับ